君の虜になってしまえば
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคน วันนี้กลับมาพบกับวิชาศิลปะทัศนศิลป์ ป หนึ่ง กับครูเปรี้ยวนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาต่อกันในบทที่สองนะคะ เรื่องวัสดุและอุปกรณ์สร้างงานศิลป์นั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยครูเปรี้ยวจะมาต่อหัวข้อที่สามและหัวข้อที่สี่นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย อ่ะวันนี้เนี่ยเด็กๆเตรียมสมุดวาดเขียนกันไว้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันก่อนนะคะ ก่อนที่เราเนี่ยจะไปทำภารกิจสุดท้ายนะคะของเทอมที่หนึ่งกันนะคะ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อที่สามค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานศิลปะนะคะ หรืออุปกรณ์ในงานศิลป์นั่นเอง อุปกรณ์ที่ใช้นะคะในการทำงานศิลปะเนี่ยจะมีหลายชนิดเลยนะคะ แต่ละชนิดก็จะมีวิธีการใช้ที่แตกต่างกันไปนะคะ ตามแต่ละชนิดของอุปกรณ์นั้นๆเลยนะคะอ่าและนี่ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในงานศิลป์ต่างๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ภาพแรกก่อนนะคะอ่าภาพแรกเนี่ยจะเป็นดินสอนั่นเอง ดินสอนะคะ เราเนี่ยจะเอาไว้ใช้ในการร่างภาพต่างๆนะคะ ดินสอที่นิยมใช้ในการร่างภาพนะคะ ได้แก่ดินสอ เอช บี นะคะจะเป็นดินสอที่มีสีอ่อนที่สุดนะคะ แล้วก็ลบออกได้ง่ายๆนะคะ ส่วนมากเนี่ยจะเอาไว้ใช้ในการร่างแบบนั่นเอง ร่างแบบเนี่ยคือการวาดเบาๆนะคะ วาดเบาๆ วาดเส้นด้วยความรวดเร็วนะคะ ยังไม่ได้มีการลงน้ำหนักหรือมีการวาดให้ชัดเจนนะคะ หรือมีการตัดเส้นให้ดูคมดูชัดเจนขึ้นนั่นเองนะคะ เขาเรียกว่าการร่างภาพนะลูกนะ ต่อมา ยางลบ อ่า ยางลบเนี่ยก็มีไว้ใช้สำหรับนะคะ ใช้ลบรอยดินสอนะคะ โดยใช้วิธีการถูไปถูมานะคะ ให้ดินสอเนี่ยเขาจางหายไปนะคะ ให้รอยดินสอที่เราวาดไว้เนี่ยจางหายไปนั่นเองนะคะ นี่ก็คือยางลบนะคะ ต่อมาดินสอสี หรือที่เด็กๆเรียกกันว่าสีไม้นั่นเองนะคะ อ่า สีไม้เนี่ยมีไว้ใช้สำหรับ ระบายภาพนะคะ โดยนำมาฝนบริเวณที่เด็กๆต้องการจะระบายนั่นเองนะคะ เด็กๆเนี่ยพอที่จะใช้กันเป็นอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าปกติเราใช้สีไม้ในการระบาย หรือใช้สีไม้ในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะส่งคุณครูนั่นเองนะคะ ต่อมาสีเทียน อ่า สีเทียนนะคะ สีเทียนเนี่ยก็ใช้ระบายเช่นเดียวกันนะคะ โดยการนำมาถูบริเวณที่เด็กๆต้องการจะระบายสีนั่นเองนะคะ ต่อมา กระดาษวาดเขียนค่ะ กระดาษวาดเขียนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ย นำมาใช้เป็นพื้นของการวาดภาพหรือทำงานศิลปะนั่นเองนะคะ เหมือนสมุดวาดเขียนของเด็กๆที่มีกระดาษนะคะ เป็นกระดาษเปล่าๆ ไม่มีเส้น ไม่มีลวดลายอะไรไว้เลย เพื่อที่จะเอาไว้ให้เด็กๆเนี่ยได้เป็นคนใส่เส้นใส่ลวดลายลงไป เพื่อที่จะได้เป็นงานของตัวเองนั่นเองนะคะ ต่อมา พู่กัน อ่า พู่กันเนี่ยเขาจะใช้คู่กับสีน้ำนะลูกนะ หรือสีโปสเตอร์นั่นเองนะคะ เพื่อนะคะ เพื่อระบายสี นะคะ ให้มี แล้วก็จะมีหลายขนาดนะคะ เลือกได้ตามความเหมาะสมเลยนะคะ ว่าเด็กๆเนี่ยจะใช้พู่กันเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่นะคะ ลักษณะไหน นะคะ ของรูปที่ควรจะใช้พู่กันแบบนี้นะคะ อ่า แต่ในเรื่องของพู่กันเนี่ย เด็กๆเนี่ย ยัง ยังไม่ถึงเวลาที่จะเรียนนะลูกนะ เพราะว่า มันอาจจะทำให้เด็กๆเนี่ย เกิดนะคะ เกิดการเปื้อนนะคะ ยัง ยังตอนนี้ยังใช้ไม่ได้อยู่นะ เพราะว่าเราเนี่ยยังเรียนออนไลน์อยู่ด้วยใช่ไหมลูก อ่า เดี๋ยวแต่ว่าเด็กๆได้เรียนแน่นอนนะคะ แล้วก็ได้ใช้แน่นอนนะคะ ต่อมาสีโปสเตอร์นะคะ ใช้ระบายภาพนั่นเองนะคะ โดยนำสีที่ต้องการ นะคะ ที่ต้องการใช้เนี่ยมาผสมน้ำเล็กน้อย เพื่อให้สีมีความเข้มข้นนะคะ หรือความลื่นขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้พู่กันนะคะ จุ่มที่สีแล้วก็ไประบายภาพนั่นเองนะคะ สีโปสเตอร์กับสีน้ำเนี่ยจะมีการใช้งาน คล้ายกันเลยนะคะ แต่ว่าสีโปสเตอร์กับสีน้ำเนี่ยจะมีความเข้มข้นที่ต่างกันนะคะ จะเป็นสีโปร่งใสกับสี ทึบแสงอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าเด็กๆเนี่ยถ้าครูเปรี้ยวอธิบายไปมากเกินไปเดี๋ยวจะไม่ค่อยเข้าใจ แต่ว่าจะได้เรียน อีกแน่นอนนะคะ จะได้เรียน เพิ่มเติมอีกแน่นอนนะคะ ในชั้นเรียนต่อๆไปนะคะ ต่อมาจานสีอ่าจานสีเนี่ยมีไว้ใช้สำหรับใส่สีน้ำหรือสีโปสเตอร์นั่นเองนะคะ เพื่อใช้ผสมสีกับน้ำนะคะ หรือผสมสีเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่จะไประบายสีนั่นเองนะคะอ่าและนี่ก็คืออุปกรณ์ส่วนหนึ่งนะคะในงานศิลป์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเอามาให้เยอะจนเกินไปหรือเอามาให้ครบเลยเนี่ยโห น้องๆจำกันไม่ได้แน่เลยนะคะ คุณครูก็เลยยกตัวอย่างมาให้ประมาณนี้นะคะ ที่ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะต้องใช้เรียนในห้องเรียนเป็นหลักนั่นเองนะคะ แต่ในส่วนของสีน้ำพู่กันเนี่ย เด็กๆรอโตขึ้นอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะได้ใช้กันเต็มที่เลยนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ เด็กๆได้เรียนได้ใช้กันแน่นอนนะคะ แต่รอก่อนนะลูกนะ รอก่อนนะคะ อ่า และในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่นักเรียนควรรู้นะคะ คุณครูเนี่ย ขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ในส่วนของที่คุณครูพูดถึงเมื่อกี้เกี่ยวกับดินสอ เอช บี นั่นเองนะคะ ก็คือการร่างภาพนั่นเองนะคะ การร่างภาพเนี่ยเป็นการวาดเส้นเบาๆลูก โดยใช้ดินสอ เอช บี นั่นแหละนะคะ เพื่อให้เกิดเป็นรูปภาพนะคะ การร่างภาพเนี่ย ก็คือการร่างภาพการวาดเบาๆก่อนที่เด็กๆเนี่ยจะลงเส้นหรือลงน้ำหนักมือให้หนักขึ้นนะคะ เพื่อเก็บรายละเอียดของภาพที่เด็กๆจะวาดนั่นเองนะคะ การร่างภาพเนี่ยจะช่วยให้เด็กๆลบเส้นนะคะ ด้วยยางลบเนี่ย ง่ายขึ้นนะคะทำให้เส้นที่ลบเนี่ย นะคะ ไม่มีรอยนะคะ เพราะว่า เราไม่ได้ใช้ การ กดนะคะ หรือ ใช้การลงน้ำหนักเส้นจนเกินไปนะคะ อ่าแต่ถ้าเด็กๆเนี่ย วาดแล้วก็ลงเส้นหนักๆไปเลยนะคะ วาด กดมือแรงเลยนะคะ กดเข้าไปวาดแบบเต็มที่เลย ไม่ได้มีการร่างภาพอะไร เวลาที่เด็กๆลบแล้วเนี่ย มันจะเห็นเส้นที่เป็นรอยชัดเจนนะคะ มากกว่าการร่างภาพนะลูกนะ ลองดูนะ ลองดูนะ ถ้าใครอยากลองนะคะ การร่างภาพก็คือมือเบาๆ ไม่ต้องกด ไม่ต้องลง ไม่ต้องลงน้ำหนักมือเลยนะคะ ค่อยๆวาด แล้วลองใช้ยางลบลบดูนะคะ เส้นเนี่ยจะลบออกได้ง่ายนะคะ แต่ถ้าเด็กๆเนี่ยวาดโดยการลงน้ำหนักมือไปเลยนะคะ วาดกดเต็มที่อย่างนี้เนี่ย ลองเอายางลบมาลบดู แล้วลองเอามาเปรียบเทียบกันนะคะ เส้นที่เด็กๆลงน้ำหนักมือมากกว่าเนี่ย มันจะทิ้งรอยเอาไว้ให้เห็นได้ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเนี่ยต้องการที่จะวาดภาพให้สวยงาม แต่ว่าไม่อยากให้มีรอยนะคะ เมื่อเด็กๆต้องการที่จะลบนะคะ เพราะฉะนั้นควรที่จะต้องร่างภาพเอาไว้ก่อนนะคะอ่าอันนี้คุณครูขอแนะนำเพิ่มเติมนะลูกนะ ที่เด็กๆควรจะรู้นะคะ ต่อมา นี่ก็คือ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่เด็กๆควรรู้เกี่ยวกับดินสอ เอช บี นะคะ ดินสอ เอช บี เนี่ยนะคะ เป็นดินสอที่มีความเข้มของสีในไส้ดินสอลูกน้อยที่สุดเลยนะคะ แล้วก็จะนิยมใช้นะคะในการร่างภาพนั่นเองนะคะ เพราะว่าเส้นที่ร่างเนี่ย จะไม่ดำจนเกินไปนะคะ ลบง่ายแล้วก็ทำให้งานเนี่ยดูไม่สกปรกนะคะ เพราะว่าร่างเส้นเสร็จแล้วเนี่ยอยากจะลงน้ำหนักเส้นให้ดำให้เส้นดำเพิ่มขึ้นนะคะ เราค่อยทำทีหลังได้นะคะ เพราะว่าเวลาเราร่างร่างเส้นหรือร่างภาพเนี่ยเรายังลบได้ง่ายๆนะลูกนะ อ่าต่อไป จะเป็น สี่ อ่าหัวข้อที่สี่แล้วนะ วิธีเก็บรักษาอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์เหล่านี้เมื่อใช้งานเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆจะต้องรู้จักนะคะ เก็บ ให้ถูกวิธีนะคะ แล้วก็เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยเลยนะคะ อุปกรณ์ของเด็กๆก็จะยังอยู่ทนอยู่นานใช้ได้นานไม่หายนะคะ ไม่พังไม่เสียหายนะคะ และก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยมีระเบียบนะคะในตัวเองนะคะ สร้างกฎสร้างระเบียบให้ตัวเองนะคะ ใช้แล้วต้องรู้จักเก็บนะลูกนะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การเรียนใดๆก็ตามนะคะ หรือของเล่นอ่าที่เด็กๆเล่นกันอยู่ที่บ้านนะคะลูก เด็กๆเล่นเสร็จแล้วก็ต้องเก็บให้ถูกวิธี เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีสิ่งของพวกนี้เนี่ยอยู่กับเราไปนานๆนะคะลูก แล้วก็ไม่เก่านะคะ ยังดูใหม่แล้วก็ยังดูน่าใช้น่าเล่นอยู่เสมอนั่นเองนะคะ แล้วก็ไม่หายง่ายๆด้วยนะ ถ้าเราเนี่ยเก็บให้ดีนะคะ อ่าเราไปดูกันเลยลูก วิธีการเก็บรักษาอุปกรณ์นะคะ อ่าอันดับแรกเลย ดินสอสีหรือสีไม้นั่นเองนะคะ เด็กๆเนี่ยใช้เสร็จแล้วก็เก็บเอาไว้ในกล่องใส่สีเหมือนเดิมเลยลูก เหมือนที่เราซื้อมาในตอนแรกเลยนะคะ หรือถ้าใครเนี่ย ทำกล่องสีมันขาดนะคะ หรือว่าบางทีเนี่ย กล่องสีเนี่ยมันอาจจะเก็บยากเกินไปเนาะ บางคนเนี่ยเอาไปใส่เทินกันแล้วก็ไม่รู้ดันเข้าไปก็ไม่ได้สักที เปลี่ยนไปใส่ในกล่อง นะคะ กล่อง ที่สามารถใส่ได้นะคะ จะมีกล่องเล็กๆนะคะ กล่องพลาสติก อ่า มีฝาปิด กระเป๋าดินสอ กล่องดินสอก็ได้นะลูกนะ ลองดูนะคะ ต่อมาสีน้ำ อ่ะ สีน้ำเนี่ยเขาจะมาเป็นหลอดใช่ไหมลูกส่วนใหญ่นะคะ ใช้เสร็จแล้วก็ปิดฝาหลอดให้สีเนี่ยสนิทนะคะ ปิดฝาหลอดสีให้สนิทแล้วก็เก็บใส่กล่องเหมือนเดิมให้เรียบร้อยนะคะ บางคนเนี่ย โหเป็นคนเรียบร้อยมาก เรียงสี ตามโทนสีไปเลยก็มีนะคะ ต่อมา พู่กัน อ่า พู่กันในการใช้กับสีน้ำนะลูกนะ อันนี้เรียนรู้เพิ่มเติมนิดเดียวนะคะ เพราะตอนนี้เด็กๆยังใช้สีไม้อยู่นะลูกนะ พู่กันเนี่ยถ้าเราใช้งานเสร็จแล้วเราก็ต้องล้างน้ำให้สะอาดเลยนะลูกนะ แล้วก็ผึ่งให้แห้งโดยการตั้งพู่กันเอาไว้ในแก้วนะคะ หรือกล่องใส่นะคะลูก ห้ามเอาไปทิ่มลงเด็ดขาดเลยนะคะ ตั้งไว้แล้วก็ตากให้แห้งเสร็จแล้วก็สวมปลอกนะคะ ก่อนเก็บหรือเก็บใส่กล่องเก็บพู่กันนะคะ เพื่อคง คงความ คงความที่แบบว่าให้มัน ให้ขนของพู่กันนะลูก มันมีคุณภาพดีเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ขนของพู่กันเนี่ยเสียหายนะคะ เพื่อที่เราจะได้เก็บเอาไว้ใช้ได้นานๆนะคะ ต่อมาสีโปสเตอร์นะคะ สีโปสเตอร์เนี่ย เมื่อใช้แล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะคะ แล้วก็เก็บไว้ในกล่องใส่สีเหมือนเดิม หรือถ้าใครทำกล่องหายนะคะ ก็สามารถซื้อกล่องนะคะ หรือซื้อเป็นถุงผ้าใบเล็กๆนะคะ มาเก็บได้นะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยอยู่ในที่ของเขานะลูกนะ จะได้เก็บให้เรียบร้อย ไม่หายด้วยนะคะ ต่อมาสีเทียน อ่า สีเทียนเนี่ยใช้งานเสร็จแล้วก็เก็บไว้ในกล่องใส่สีที่ ได้มาตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วเนี่ยนะคะ เก็บให้เรียบร้อยเลยนะคะ ต่อมาดินสอยางลบหรือเครื่องเขียนต่างๆนะคะ เด็กๆใช้เสร็จแล้วนะคะ ก็เก็บเอาไว้ในกล่องใส่เครื่องเขียนนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ หรือเด็กๆจะเรียกว่ากล่องดินสอนั่นเองนะคะ บางคนก็อาจจะใช้เป็นกระเป๋าก็มีนะคะ ใช้ได้เหมือนกัน เป็นกระเป๋า เป็น กล่องพลาสติกนะคะ มีฝาปิดแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่า นี่ก็คือวิธีการเก็บรักษาอุปกรณ์ในงานศิลป์นะลูกต่างๆนะคะ อ่า คุณครูก็ยกตัวอย่างมาให้ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของ การใช้ของแล้วก็เก็บรักษาของ เก็บให้เรียบร้อย เก็บให้ถูกที่นะ จะทำให้เด็กๆเนี่ยเกิดนะคะ เกิดระเบียบกับตัวเองนะลูกนะ เพราะฉะนั้นอย่างที่ครูได้พูดไปแล้วนะคะ ขอย้ำอีกทีนะลูกนะ ใช้อุปกรณ์ของตัวเองเสร็จแล้วต้องรู้จักเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ อยู่ที่บ้าน อยู่ที่โรงเรียนนะลูกนะ หรือไปเรียนพิเศษหรืออะไรก็ตามนะลูก เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องรู้จักเก็บของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะอ่า ต่อไปจะเป็นงานที่เด็กๆจะต้องทำส่งครูเปรี้ยวแล้วนะคะ งานนี้เป็นงานชิ้นสุดท้ายของเทอมที่หนึ่งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูขอให้เด็กๆตั้งใจทำงานชิ้นนี้ให้ออกมาสมบูรณ์แล้วก็สวยที่สุดนะคะ เราไปดูกันเลยลูก นั่นก็คือ ปะติดใบไม้สร้างสรรค์นั่นเองนะคะอ่า เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูวิธีการทำนะคะ ไปดูวิธีการทำกันนะคะว่าเราเนี่ยจะทำอย่างไรได้บ้างนะคะ ให้นักเรียนนะคะ สร้างสรรค์ผลงานศิลปะจากใบไม้ต่างๆนะคะ เด็กๆเนี่ยไปเดินหาเดินเด็ดได้เลยตามบ้านนะคะ แล้วก็นำมาวางแล้วก็มาลองนะคะ จัดวางดูนะคะ โดยให้เด็กๆเนี่ยนะคะ ติดลงไปบนกระดาษวาดเขียนแผ่นใหม่ในสมุดวาดเขียนของเด็กๆนั่นแหละนะคะ ติดลงไปเลยโดยทากาวแล้วทากาวที่ใบไม้แล้วก็แปะลงไปนะคะ ให้ออกแบบเป็นสัตว์นะคะ ตัวอะไรก็ได้ลูก เป็นสัตว์เป็นแมลงนะคะ เป็นอะไรก็ได้หนึ่งชนิด ไม่ต้องให้เหมือนเป๊ะนะลูก เอาให้มันคล้ายที่สุด เอาแค่คุณครูมองเห็นภาพผลงานของเด็กๆแล้ว พอที่จะมองออกว่า อ๋อ นี่คือสัตว์ชนิดนี้นะ เป็นสัตว์ปีก เป็นสัตว์สี่ขา อะไรแบบนี้นะลูกนะ และก็สามารถวาดเส้นนะคะ หรือสามารถระบายสีหรือวาดอะไรตกแต่งเพิ่มเติมในผลงานให้สวยแล้วก็สมบูรณ์ได้นะคะอ่าเดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันเลยลูก เดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันเลยอ่าหนึ่ง เด็กๆเนี่ยต้องไปนะคะ เก็บใบไม้ตามที่เด็กๆต้องการนะลูก จะเป็นแบบไหนก็ได้หามาหลายๆแบบหลายๆใบนะคะ จะเป็นใบไม้สดจากต้นหรือใบไม้แห้งก็ได้นะลูก แล้วแต่เลยจะใช้ทั้งสองอย่างมาผสมกันก็ได้ ใบไม้สดผสมกับใบไม้แห้ง หรือใครอยากจะใช้ใบไม้สดอย่างเดียว หรือใครอยากจะใช้ใบไม้แห้งอย่างเดียวก็ได้นะคะ ลองไปเลือกไปหากันมาเลยนะคะ แต่จะต้องเป็นใบไม้เท่านั้นนะ เสร็จแล้วเนี่ยพอเด็กๆได้ใบไม้มาแล้วนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่สองอ่าเด็กๆเนี่ยก็ลองนำใบไม้ที่เด็กๆได้มา มาลองจัดวางดูนะคะลูก ลองเอามาวางบนกระดาษดูก่อนนะคะ สามารถเอากรรไกรตัดตกแต่งให้เป็นรูปร่างต่างๆก็ได้นะคะ หรือ จะใช้มือเนี่ยฉีกใบไม้นะคะ แล้วก็ลองเอามาต่อกันก็ได้นะคะ อย่างสมมุติเช่น อ่าอยากจะทำเป็นม้าใช่ไหมลูกอ่ามีใบไม้ยาวมาแล้ว แต่ทีนี้เนี่ยมันดูยาวดูไม่เหมือนตัวของม้าเนี่ย เด็กๆก็ลองไปหาใบไม้นะคะ ยาวๆแล้วก็ลองตัด ให้มันโค้งอ่ะลองลองเป็นตัวของม้า เสร็จปุ๊บเนี่ย เอ๊ะ ม้าเนี่ยขาเขาจะยาวใช่ไหมคะ ก็ลองไปหาใบไม้ที่ สามารถฉีกให้เป็นเส้น อ่า สี่เส้นแล้วก็มาแปะเป็นขาม้า ฉีกให้ยาวๆมาแปะเป็นหางม้า แบบนี้ก็ได้นะคะ สามารถฉีกสามารถใช้กรรไกรตัดได้เลย แต่ถ้าใครจะใช้กรรไกรตัดนะคะ คุณครูขอให้เด็กๆเนี่ยอยู่ในสายตาของผู้ปกครองด้วยนะลูกนะ สามารถให้ผู้ปกครองช่วยตัดได้นะลูกนะ เพราะว่าตอนนี้คุณครูไม่ไม่สามารถไปอยู่ ดูพวกหนูทุกคนได้นะลูกนะ เพราะฉะนั้นการจะใช้อุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยยังถือว่าอันตรายสำหรับหนูอยู่นะคะ แต่ถ้าใครเนี่ยไม่ต้องใช้กรรไกรเลย ใช้มือเราเนี่ยฉีกได้เลยนะคะ แต่ต้องระวังด้วยนะ ใบไม้บางชนิดเนี่ยเขาจะมียางอยู่นะลูก เพราะฉะนั้น ถ้าใช้ ใบไม้ที่เด็ดออกมาแล้วไม่มียางไม่มีอะไรเนี่ย อ่า เด็กๆใช้ได้นะลูกนะ เมื่อเด็กๆเนี่ยลองจัดวางนะคะ หรือออกแบบสัตว์ที่เด็กๆต้องการได้แล้วเหมือนตัวอย่างของของคุณครูเลย ไม่รู้ว่าเด็กๆจะมองออกไหมนะว่าคุณครูเนี่ยลองเอามาจัดวางออกแบบให้เป็นตัวอะไรนะคะ ลองไปเดาดูนะว่าคุณครูเนี่ย เอามาวางให้มันดูว่าเป็นตัวอะไรนะคะ ลองไปเดากันดูนะลูกนะ อ่า ขั้นตอนที่สามนะคะ เมื่อเด็กๆเนี่ย จัด แบบไว้เรียบร้อยละ มีแบบที่ต้องการแล้วนะคะ จากนั้นก็นำใบไม้มาทากาวได้เลย ทากาวเสร็จแล้วก็แปะลงบนกระดาษวาดเขียนในสมุดสีเขียวเลยนะลูก ต้องใช้เป็นกระดาษแผ่นใหม่เท่านั้นเลยนะ ไม่เอากระดาษที่อยู่ด้านหลังของแผ่นที่เราใช้ไปแล้วนะคะ ใช้กระดาษแผ่นใหม่เลยนะคะ ทากาวเสร็จแล้วก็แปะลงไป ทากาวเสร็จแล้วก็แปะลงไปนะคะ แปะให้ผลงานที่เด็กๆต้องการเนี่ย ให้มันเกิดเป็นสัตว์ตัวนั้นให้เรียบร้อยเลยนะคะ จากนั้นขั้นตอนที่สี่ อ่า เด็กๆก็นำไปตากให้แห้งนะคะ รอให้แห้งก็จะเสร็จเรียบร้อยเลย แล้วเด็กๆจะวาดตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเนี่ย แล้วก็มาวาดตกแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แค่นี้เองนะคะ งานวันนี้มีเท่านี้เลยนะคะ เป็นงานที่เด็กๆจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ ลองนะคะ ลองดูว่า จะสามารถทำได้ ไหม ต้องทำได้สิ ทำได้อยู่แล้ว คุณครูเชื่อนะคะ ว่าเด็กๆทำได้อยู่แล้วนะลูกนะ ขอแค่ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เป็นแมลงแค่ตัวเดียวเลยลูกนะคะ แล้วที่เหลือเด็กๆก็วาดตกแต่งเอา หรือจะเอาเป็นใบไม้นะคะ ใบเล็กๆมาแปะตกแต่งรอบๆก็ได้นะคะ ลองไปจัดวางดูนะลูกนะ เมื่อทำงานเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆเนี่ย ถ่ายนะคะลูก ถ่ายรูปให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ส่งที่โน้ตรหัส S อ่า รหัส เอ ที เจ็ด นะคะ รหัส เอ ที เจ็ด นะคะ ส่งพร้อมกับชื่อแล้วก็เลขที่นะคะทุกคน อ่า อย่าเพิ่งปิดคลิปนะคะ คุณครูขอต่ออีกนิดนึง คุณครูขอแจ้งอะไรอีกนิดนึงนะคะ และวิชาศิลปะทัศนศิลป์เทอมหนึ่งของครูเปรี้ยวนะคะ ก็ปิดคอร์สเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเนี่ยจะไปพบกันใหม่ในเทอมที่สองนะคะเด็กๆ แต่ แต่นะ ใครที่ยังค้างงานอยู่นะลูกนะ ในอาทิตย์หน้าเนี่ย หรือตั้งแต่วันนี้เลย ตั้งแต่วันที่หนูเนี่ยทำงานของงานสุดท้ายเนี่ยเสร็จ แต่ว่ายังค้างงานเก่าๆอยู่ ขอให้เด็กๆนะคะ ใช้ชั่วโมงของครูที่ยังว่างอยู่ในอาทิตย์หน้า แล้วก็เวลาที่เหลือจากวิชาอื่นๆนะลูกนะ ที่พอที่จะตามงานหรือเคลียร์งานของครูได้เนี่ย นะคะ ขอนะคะลูก ขอร้องนะ ไปทำงานค้าง เคลียร์งานค้าง แล้วก็ส่งครูนะลูก ให้ครบทุกงานด้วยนะคะ เพื่อคะแนนของเด็กๆทุกคนเองนะคะลูก นะ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะอัปเดตให้นะลูกนะว่าใครยังค้างงานอะไรอยู่บ้างนะคะ อ่า และวันนี้นะคะ ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะเรียนผ่านออนไลน์ในเทอมหนึ่งนะ ในเทอมหนึ่งนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่เทอมสอง อย่าลืมตั้งใจทำงานชิ้นสุดท้ายของครูเปรี้ยวให้ดีที่สุดเลยนะคะ ใครตั้งใจครูเปรี้ยวมองแล้ว อื้อหือ น้องตั้งใจจริงๆเลย เดี๋ยวคุณครูให้คะแนนเต็มที่เลยนะคะลูก อ่า อย่าลืมเคลียร์งานทุกงานกันให้ครบนะคะ แล้วเราจะพบกันใหม่ในเทอมสองนะคะลูก อ่า แต่คุณครูไม่หายไปไหนนะ คุณครูเนี่ยจะยังคอยตามงานคนที่ยังส่งงานครูไม่ครบนะคะ ครูเนี่ยไม่ได้หายไปไหนนะลูกนะ โอเค วันนี้มีเท่านี้เลย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย